สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาบรรยายกฎหมายนอกสถานที่ เนื่องจากว่าในช่วง สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะการบรรยายกฎหมายในชั้นเรียนนะครับถูกปิดลง แล้วก็ เลือกที่จะบรรยายกฎหมายผ่านทางโซเชียล วันนี้บรรยายกฎหมายล้มละลายเป็นครั้งที่สอง นะครับสำหรับการศึกษาในชั้นปริญญาตรี สำหรับนักศึกษาและท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าหากเป็นประโยชน์นะในการเรียนรู้กฎหมายนะครับคราวที่แล้วผมได้บรรยายถึงเรื่องหลักการพื้นฐานทั่วไป ในเรื่องของกฎหมายล้มละลาย ครั้งนี้ครั้งที่สองนี้ผมบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของมูลเหตุที่จะฟ้องคดีล้มละลาย ในเรื่องนี้นะครับพระราชบัญญัติล้มละลายพศสองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ในมาตราเจ็ดได้พูดถึงเรื่องของลูกหนี้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว อาจถูกฟ้องให้ล้มละลายได้ ถ้ากรณีที่ลูกหนี้มีภูมิลำเนาในราชอาณาจักร หรือประกอบธุรกิจ โดยตัวเอง หรือตัวแทนในราชอาณาจักร หรือเคยมีภูมิลำเนา ในราชอาณาจักร หรือเคยประกอบธุรกิจโดยตัวเองหรือตัวแทนในราชอาณาจักร หนึ่งปีย้อนหลังไปโดยนับวันที่ยื่นคำร้องหรือคำฟ้องขอให้ลูกหนี้ล้มละลายอันนี้หลักการตามมาตรามาตราเจ็ดนะครับ ทีนี้มาตรานี้จึงประกอบด้วยสองหลักใหญ่ๆหลักแรกคือลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัว หลักที่สองคือเรื่องของภูมิลำเนา นะครับ ในเรื่องของภูมิลำเนาเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสี่ข้อย่อย ในข้อที่หนึ่งก็คือว่าตัวลูกหนี้เอง มีภูมิลำเนาในราชอาณาจักรในขณะที่ยื่นฟ้องและยื่นคำร้องขอ ประการที่สองก็คือว่าตัวลูกหนี้เนี่ยนะครับ ประกอบธุรกิจ โดยตัวเองหรือตัวแทนในราชอาณาจักร ในขณะที่ยื่นคำฟ้องหรือคำร้องขอให้ลูกหนี้ล้มละลาย ประการที่สามก็คือว่าแม้ในปัจจุบันในขณะที่ยื่นฟ้องนี้และยื่นคำขอนี้ ปรากฏว่าลูกหนี้ได้ไปเสียจากราชอาณาจักรไทยเสียแล้ว นะครับแต่ไปแล้วเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งปี นับแต่วันที่ออกหน้าราชออกนอกราชอาณาจักรไปไม่ถึงหนึ่งปี หลักการที่สามคือลูกหนี้มีเคยมีภูมิลำเนาในราชอาณาจักรไทย นับถอยหลังไปณวันยื่นฟ้องหรือคำร้องขอเนี่ยหนึ่งปี สมมติให้ฟังว่าวันนี้เป็นวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห หกสิบสาม ถ้าลูกหนี้เคยมีผู้ภูมิลำเนาในราชอาณาจักรไทยในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างนี้ถ้ายื่นฟ้องวันนี้ ก็อยู่ในเกณฑ์นะฮะที่บวกกับเกณฑ์ข้อแรกข้อแรกที่ว่าลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวที่จะเป็นมูลเหตุที่จะฟ้องให้ลูกหนี้ล้มละลายได้ นะครับในข้อที่สี่ในข้อย่อยข้อที่สี่ก็คือว่าลูกหนี้เคยประกอบธุรกิจ ไม่ว่าโดยตัวเองหรือผู้แทนของลูกหนี้ ในราชอาณาจักรย้อนหลังขึ้นไปโดยนับวันยื่นคำร้องหรือคำฟ้อง ขอให้ลูกหนี้ล้มละลายเนี่ยหนึ่งปีเช่นเดียวกัน เรื่องวันนับก็ วันนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมก็ย้อนไปที่สิบหกในปีที่แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นไปอีก ก็ไม่อาจฟ้องลูกหนี้ให้ล้มละลายได้ในราชอาณาจักรไทย นะครับ ในหลักการนี้นะครับ มีคำพิพากษาฎีกาสอง คำพิพากษานะที่พูดที่กล่าวที่ได้ตีความถึงเรื่องนี้นะครับ ฎีกาแรกก็คือฎีกาที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้พูดถึงตัวลูกหนี้ที่เคยมีภูมิลำเนาในราชอาณาจักรไว้ว่า ปกติแล้วเราจะต้องนำสืบใช่ไหมครับลูกหนี้อยู่หรือไม่อยู่หรือก็อ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ฮะ แต่ปรากฏว่าได้ข้อเท็จจริงว่า ลูกหนี้นะครับ มีสำมะโนครัวอยู่ในราชอาณาจักรไทย ลูกหนี้มีนะมีสำมะโนครัวในราชอาณาจักรไทย แต่ว่าตัวจริงของลูกหนี้เนี่ยอยู่ในราชอาณาจักรไทยอย่างนี้ฟ้องได้ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ ลูกหนี้เนี่ย มีสำมะโนครัวอยู่ในประเทศไทย ตัวจริงอยู่ฟ้องได้ถ้าเกิดว่ากรณีที่ ตัวลูกหนี้ยังคงอยู่ในราชอาณาจักรไทยแต่สำมะโนครัวไม่อยู่ละ นะ เรื่องนี้เอาตามตัวจริงที่อยู่ไม่เอาตามทะเบียน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าตัวจริงอยู่แต่ถ้าทะเบียนไม่อยู่ถูกคัดออกไปอย่างไรแล้วแต่ย้ายตามสามีไปอยู่อังกฤษอยู่อเมริกาอยู่เยอรมันแล้วก็แล้วแต่นะฮะไม่ได้มีอยู่ในประเทศไทยแล้ว นะครับ อันนี้ไม่ถือไม่ถือว่าไม่อยู่ในราชอาณาจักรต้องได้ความว่าตัวก็ไม่อยู่ด้วยเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวอยู่ตัวไม่อยู่ ก็การออกนอกราชอาณาจักรมี ตรวจคนเข้าเมืองเขาเป็นคนดูแลการเข้าการออกเนี่ย immigration ก็ตรวจดู นะครับปรากฏว่าอืม ยังอยู่ในราชอาณาจักรไม่ได้ออกไปไหนอะนะครับถึงแม้ว่า จะถือว่าย้ายตามสามีไปแล้วก็ตามยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ หรือย้ายตามครอบครัวไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ตาม หรือย้ายไปอยู่มาเลเซียแล้วก็ตามนะตามสำมะโนครัวนะ แต่ว่าตัวจริงยังอยู่อย่างนี้ยังต้องถือว่าลูกหนี้เนี่ยอยู่ในราชอาณาจักร นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกฎีกานึงนะครับ ฎีกาที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่นะครับ เป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจ ในราชอาณาจักร ทีนี้การประกอบธุรกิจในราชอาณาจักรเนี่ยมันมีหลักฐานว่าประกอบธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่นจดทะเบียนบริษัทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจดทะเบียนพาณิชย์ นะฮะเพื่อเสียภาษีหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่ที่จดทะเบียนหรือได้รับใบอนุญาตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีหลักฐานอยู่ <coughs> ถ้าลูกหนี้เคยได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการในราชอาณาจักร <coughs> แต่ปรากฏว่าใบอนุญาตนะสิ้นสุดมานานแล้ว นะ กรณีดังกล่าวเนี่ยต้องถือว่าลูกหนี้ไม่มีกิจการในราชอาณาจักรนานแล้ว นะ จึงถือไม่ได้ว่าลูกหนี้มี ภูมิลำเนาในราชอาณาจักรโดยการประกอบกิจการในราชอาณาจักร ทีนี้ถ้าเกิดว่า ใบอนุญาตเนี่ยถ้าเกิดว่า เลยหนึ่งปีจนกระทั่งถึงวันฟ้องเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าศาลล้มละลายเนี่ยไม่รับ คดีไว้พิจารณาพิพากษา แต่ถ้าเกิดว่าลูกหนี้เนี่ยใบอนุญาตสิ้นสุดเนี่ยนะครับการประกอบธุรกิจเนี่ยยังไม่ถึงหนึ่งปีก่อนฟ้องคดีอันนี้อยู่ในเกณฑ์ ฎีกานี้เป็นฎีกาที่วินิจฉัยว่าใบอนุญาตสิ้นสุดไปหลายปีแล้ว นะสิ้นอายุไปหลายปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้จึงไม่มีอำนาจที่จะฟ้องคดีล้มละลาย ในศาลไทยได้ นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการประกอบธุรกิจเนี่ยเขาอาจจะประกอบธุรกิจในต่างประเทศ แต่คนที่ให้กู้นี่นะครับ เป็นเจ้าหนี้นะครับอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ทรัพย์สินของลูกหนี้เนี่ยนะครับอยู่ในประเทศไทยผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างการค้าชายแดน นะครับมีการค้าชายแดนนะฮะส่วนลูกหนี้จะเป็นคนไทยหรืออยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศคนไทยก็แล้วแต่แต่ต้องได้ความว่าตัวลูกหนี้เนี่ยไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย ไม่เคยประกอบธุรกิจในประเทศไทยไม่เคยมีภูมิลำเนาในประเทศไทยหนึ่งปีอย่างเช่นว่าอาจจะเคยมีภูมิลำเนานานแล้ว นะครับเกินหนึ่งปีนะเคยประกอบธุรกิจหนึ่งปีอะไรก็แล้วแต่เขาย้ายออกไปนอกประเทศนานแล้วอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ที่ถูกย้ายออกไปแล้ว นะครับ แต่ว่าทรัพย์สินเขายังอยู่ แล้วเขามีหนี้สินด้วย ถามว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่จะฟ้องให้ลูกหนี้ล้มละลายไหมถ้าลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัว คำตอบคือไม่ได้ เพราะว่าหลักเกณฑ์ฟ้องชัดเจนหนึ่งลูกหนี้มีภูมิลำเนาในราชอาณาจักร สองเคยมีหนึ่งปี สองลูกหนี้ประกอบกิจการ ในราชอาณาจักรโดยตัวเองหรือตัวแทน เคยประกอบกิจการย้อนหลังไปหนึ่งปี นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับไม่อยู่ในเกณฑ์นี้เลยมีเพียงทรัพย์สินอยู่ในราชอาณาจักรเท่านั้น นะฮะถ้าจะเลือกฟ้องอาจจะฟ้องโดยเรื่องอื่นๆโดยวิธีการอื่นเช่นคดีแพ่งหรือคดีอะไรก็แล้วแต่แต่ในเรื่องของล้มละลายเนี่ยไม่อาจจะพิพากษาให้ลูกหนี้ล้มละลายได้ เพราะถ้าพิพากษาจริงๆไม่รู้จะไปสอบสวนลูกหนี้อย่างไรนะครับอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับมีแต่ทรัพย์สินเขาอยู่นี้เท่านั้น นะครับก็ไม่ไม่ใช่อยู่ในเกณฑ์อีกประการหนึ่งนะครับ ในเรื่องการฟ้องคดีล้มละลายเนี่ยเพราะต้องการจะฟรีซลูกหนี้ไว้ ไม่ให้ลูกหนี้เนี่ยไปทำนิติกรรม จำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินหรือไปกู้หนี้ยืมสินใคร ก่อให้เกิดความเดือดร้อนว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัวยังไปกู้คนอื่นอีกอาจจะไปหลอกกู้เลยก็แล้วแต่ก่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจเนี่ยเกิดความไม่น่าเชื่อถือในการกู้ยืมหรือทำนิติกรรมกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกหนี้ไม่ได้อยู่ซะแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ไม่มีประเด็นนี้ที่ศาลล้มละลายจะต้องไป คุ้มครองเจ้าหนี้ทั้งหลาย นะครับ อันนี้ก็ประเด็นนี้ประเด็นหนึ่งนะครับ ส่วนศาลที่จะมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีล้มละลายเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าคราวที่แล้วได้กล่าวไว้แล้วว่าคดีล้มละลายเนี่ยมีลักษณะพิเศษ ไม่ใช่เป็นคดีแพ่งธรรมดานะฮะแล้วก็ไม่ควรถูกพิจารณาในผู้พิพากษาที่อยู่ในศาลที่พิจารณาคดีแพ่งเช่นศาลแพ่ง แพ่งธนบุรีแพ่งกรุงเทพใต้ ศาลจังหวัด นะฮะที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าเกิดเป็นคดีที่มีทุนทรัพย์เล็กน้อยก็อาจจะเป็นศาลแขวงนะครับนะฮะ กรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับถือว่าคดีล้มละลายเนี่ยต้องใช้ผู้พิพากษาที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ผู้พิพากษาดังกล่าวเนี่ย จะ ถูกตั้งถูกตั้งนะฮะให้ปฏิบัติหน้าที่ในศาล ชำนาญพิเศษ คือศาลล้มละลาย นะฮะในศาลล้มละลายเนี่ยนะครับคำจำกัดความตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลล้มละลาย นะฮะ และวิธีพิจารณาคดีล้มละลายพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองได้พูดถึงศาลล้มละลายไว้ว่า ศาลล้มละลายเนี่ยหมายถึงศาลล้มละลายกลางและศาลล้มละลายภาค นะครับ การฟ้องคดีเนี่ยนะครับ ก็บัญญัติว่าการฟ้องคดีล้มละลายให้ฟ้องที่ศาลล้มละลาย ซึ่งหมายถึงศาลล้มละลายกลางหรือศาลล้มละลายภาค นะแต่ในปัจจุบันเนี่ยศาลล้มละลายภาคเนี่ยยังไม่ได้ถูกตั้งขึ้น จึงมีแต่ศาลล้มละลายกลาง นะครับในเรื่องนี้นะครับการฟ้องคดีนี้นะครับนอกจากตามมาตราเจ็ดแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งแล้วนะครับ ให้ศาลล้มละลายมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีล้มละลายแล้ว พระราชบัญญัติล้มละลายในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบยังบัญญัติรับรองไว้ด้วยว่าการยื่นฟ้องหรือคำร้องขอให้ล้มละลาย ให้ยื่นต่อศาลซึ่งลูกหนี้มีภูมิลำเนาในเขต หรือประกอบธุรกิจอยู่ในเขต ไม่ว่าด้วยตนเองหรือ ผู้แทน นะในขณะที่ยื่นคำฟ้องหรือคำร้องขอ หรือภายในกำหนดเวลาหนึ่งปีก่อนหน้านั้นคือย้อนหลังไปภายในหนึ่งปี ถ้าเลยหนึ่งปีแล้วนะครับไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะฟ้องให้ล้มละลายได้ นะครับ ดังกล่าวแล้วนะครับ ให้ฟ้องที่ศาลล้มละลายกลางหรือศาลล้มละลายภาค ซึ่งลูกหนี้มีภูมิลำเนาอยู่ในเขต นะ แต่ขณะนี้เนื่องจากว่าศาลล้มละลายกลางเนี่ยนะครับ มีอยู่ศาลเดียว ศาลล้มละลายภาคยังไม่ได้เปิดทำการ จึงให้ศาลล้มละลายกลางเนี่ยมีเขตอำนาจในท้องที่นั้นด้วยทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลล้มละลาย มาตราสามสิบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปก็คือว่าศาลล้มละลายกลางเนี่ยมีอำนาจตลอดเขตราชอาณาจักรก็หมายถึงราชอาณาจักรไทยนะครับ ทีนี้การฟ้องคดีอ่ะถ้าเกิดว่าท่าน อยู่เบตง จะไปฟ้อง คดีล้มละลายต้องเดินทางไปฟ้องศาลล้มละลายกลางซึ่งศาลล้มละลายกลางนี้ถูกตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครก็จะเป็นการลำบาก ถ้าท่านลูกหนี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่ ฝาง ลูกหนี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตราด จันทบุรี มีภูมิลำเนาที่ทองพระภูมิอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การที่ลูกหนี้อยู่ที่นั่นนะครับแล้วมาดำเนินคดีที่ศาลล้มละลายกลางเนี่ยลูกหนี้ซึ่ง ถ้าถูกฟ้องล้มละลายก็แสดงให้ฟังว่าสตังสตุ้งไม่ค่อยมีแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ก็จะต้องเดินทางมาต่อสู้คดีเนี่ยนะครับย่อมเป็นการยาก เท่ากับไม่เข้าถึงความยุติธรรม มันจึงมีวิธีการแก้ โดยวิธีปฏิบัติในการฟ้องนะฮะคดีล้มละลาย ในขณะที่ลูกหนี้มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดไกลๆนอกเขตอำนาจศาลล้มละลายกลางตามเขตอำนาจศาลล้มละลายกลางเดิมที่มีอยู่นะครับ เดิมที่มีอยู่นะฮะ ขณะที่ถ้ามีภาคศาลล้มละลายกลางก็จะอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ถ้าเกิดมีภาคแล้วก็จะไปขึ้นอยู่กับภาคคือศาลล้มละลายภาคนะครับแต่ไม่มีก็อำนาจก็อยู่ที่ศาลล้มละลายกลาง แต่มันเป็นการลำบากที่จะเดินทางวิธีปฏิบัติก็คือว่าให้ฟ้องคดีล้มละลาย ใน ในศาลจังหวัด ที่จำเลยมีภูมิลำเนา นะ หรือเคยมีภูมิลำเนาหนึ่งปี หรือประกอบธุรกิจไม่ว่าตนเองหรือตัวแทน หรือเคยประกอบธุรกิจไม่ว่าตนเองหรือตัวแทนหนึ่งปีย้อนหลังไป ที่ในเขตท้องที่จังหวัดนั้นๆหมายถึงศาลจังหวัดนั้นๆขอโทษไม่ใช่เขตท้องที่จังหวัด เอออย่าลืมว่านักศึกษาเรียนรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมมาแล้ว นะ ศาลจังหวัดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขตทางภูมิศาสตร์ แต่หมายถึงอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีที่ตัดกันระหว่างแขวงกับจังหวัดแขวงนี่คดีเล็กน้อย สามปีหกเดือนนะครับอันนี้คือแขวงนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าจังหวัดก็เลยนั้นไปก็ขึ้นจังหวัด นะเพราะฉะนั้นน่ะการที่ อยู่ในเขตอำนาจจึงอยู่ในเขตอำนาจของท้องที่ของจังหวัด นะจังหวัดหมายถึงว่าท้องที่ของศาลจังหวัด ไม่ใช่ท้องที่ตามภูมิศาสตร์ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่า เหตุเกิดที่เบตงไม่ใช่เหตุเกิดตัวที่จำเลยมีภูมิลำเนาที่เบตง เวลาฟ้องคดีล้มละลายก็ต้องฟ้องที่ศาลจังหวัดเบตง ไม่ใช่ศาลจังหวัดยะลาแม้จังหวัดยะลา แม้ ยะลา โทษทีแม้เบตงเนี่ยนะครับอำเภอเบตงจะอยู่ในท้องที่ ของจังหวัดยะลาก็ตาม เหมือนกันครับ <coughs> ที่เชียงใหม่มีฝาง นะฮะ ที่ ศาลที่ตั้งอยู่อำเภอทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนครราชสีมาเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีภูมิลำเนามีมีเขตอำนาจเขตที่ใหญ่แต่ว่าศาลจังหวัดมีอยู่หลายแห่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นก็คือให้ฟ้องในเขตอำนาจศาลจังหวัด นะ ของที่ที่จำเลยมีภูมิลำเนา เคยมีประกอบธุรกิจเคยประกอบธุรกิจนะครับ ทีนี้เวลายื่นฟ้องแล้วนะครับ ให้ศาลจังหวัดที่รับแล้วเนี่ยนะครับ แจ้งไปยังศาลล้มละลายกลาง นะฮะเมื่อศาลล้มละลายกลางพิจารณาแล้วรับเรื่องไว้ ก็จะมาทำการไต่สวนหรือพิจารณาชี้ขาดคดีณศาลจังหวัดในท้องที่ที่จำเลยมีภูมิลำเนานั้น ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกกับจำเลยซึ่งถือว่าอาจจะด้อยในทางสังคมอยู่แล้ว นะฮะเพื่อให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมว่าควรจะถูกพิพากษาให้ล้มละลายหรือไม่ นะครับในท้องที่จังหวัดนั้นๆ ทีนี้การที่ท่านผู้พิพากษาจะต้องเดินทางมาโดยหลักการเนี่ยนะครับแหมมันอาจจะลำบาก คดีล้มละลายทั่วประเทศท่านต้องเดินทางมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยเขา อาจจะมีวิธีปฏิบัตินะฮะว่าหนึ่งศาลล้มละลายกลางเนี่ยนะครับอาจจะไปนั่งพิจารณาที่ท้องที่นั้น หรือจะเห็นสมควรให้มานั่งท้องที่ที่ศาลล้มโทษศาลล้มละลายกลางก็ได้ กรณีดังกล่าวนี้เอ๊ะดูมันเหมือนจะไม่สะดวกแต่บางทีก็จะสะดวกนะ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคดีเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีแจ้งวัฒนะก็ใกล้แค่นั้นนะครับ อาจจะสะดวกมากกว่า นะครับหรือเกิดขึ้นที่นครปฐมเกิดที่สมุทรสาคร นะฮะปทุมธานีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเชื่อว่าการที่ศาลล้มละลายกลางใช้ดุลพินิจนี้จะคงใช้ดุลพินิจเพื่อประโยชน์ แก่ ตัวความนะครับไม่ใช่เพื่อความสะดวกของศาลนะครับ แต่สมมุติได้ฟังว่าถ้าเกิดมีความไกลอย่างเช่นเบตงยะลาสงขลาเชียงใหม่นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ศาลเทิงเนี่ยเชียงรายอย่างนี้นะครับ เมื่อแจ้งไปแล้วนะครับมีวิธีปฏิบัติ ว่าศาลล้มละลายกลางเนี่ยอาจจะให้ศาลจังหวัดเนี่ยนะครับ ดำเนินกระบวนพิจารณาอื่นใดที่ไม่ใช่เป็นการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแห่งคดีไป อย่างที่ได้เรียนมาแล้วครับ การวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแห่งคดีควรต้องใช้ศาลที่มีความชำนาญเป็นพิเศษ เรียกว่าศาลชำนาญพิเศษคือศาลล้มละลายนี่แหละ นะดังนั้นนะครับการวินิจฉัยชี้ขาดคดีเนี่ยจึงไม่ให้อยู่ในอำนาจของศาลจังหวัด นะฮะหมายความว่าการมอบอำนาจไปเนี่ยนะฮะอาจจะไม่มอบไม่ใช่ไม่มอบไม่มอบเรื่องนี้เลย แต่เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องนี้นะครับอาจจะมอบให้ศาลจังหวัดเนี่ยดำเนินการแทนได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคำสั่งขอให้ให้ส่งหมายเรียกนำหมายนะฮะคำสั่งปิดหมายนะขอให้ปิดหมายว่ายังภูมิลำเนา คำสั่งอื่นๆนะครับ หรืออาจจะเป็นการเบื้องต้นในการไต่สวนที่ไม่ใช่วินิจฉัยชี้ขาดอาจจะให้ทำการแทนก็ได้ แต่ในปัจจุบันนักศึกษาจะเห็นว่า อาจจะใช้ระบบ video conference หรือการสืบพยานผ่านจอภาพก็ได้ที่อาจารย์เห็นมาแล้วนะครับก็คือ อาจารย์ว่าคดีในการฟ้องคดี ทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศคดีละเมิดลิขสิทธิ์ที่เพชรบูรณ์ นะครับ ศาลทรัพย์สินทางปัญญาก็ใช้ระบบ video conference นี่แหละครับการสืบพยานทางไกลผ่านจอภาพนะครับนั่นก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้ความยุติธรรมในคดีล้มละลายเนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศโดยลดภาระของตัวความให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของการดำเนินคดีในศาลล้มละลายนั้นจะมีเรื่องของค่าขึ้นศาลซึ่งตอนที่แล้วเนี่ย อาจารย์ได้พูดถึงว่าการฟ้องคดีแพ่งเนี่ยเป็นการฟ้องเพื่อประโยชน์ของเจ้าหนี้ทั้งหลาย แต่ในการฟ้องคดีล้มละลาย ขอโทษการฟ้องคดีล้มละลายเนี่ยเป็นการฟ้องเพื่อประโยชน์แก่เจ้าหนี้ทั้งหลาย แต่การฟ้องคดีแพ่งเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่ เจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์เท่านั้น เพราะฉะนั้นการฟ้องคดีล้มละลายเนี่ยนะครับ จึงมีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าการฟ้องคดีแพ่งทั่วไป การฟ้องคดีแพ่งทั่วไปนี่ร้อยละสองค่าขึ้นศาลนะครับ แต่การฟ้องคดีล้มละลายเนี่ยใน มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะบัญญัติว่าค่าขึ้นศาลนี่ห้าร้อยบาท ถูกมาก แต่ว่าที่ถูกเพราะอะไรเพราะ ไม่ได้ฟ้องเพื่อเจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์อย่างเดียวไงเหมือนทำการแทนรัฐ ในการควบคุมลูกหนี้ที่อาจจะเป็นภัยทางเศรษฐกิจ เกิดไปกู้หนี้ยืมสินเขาทั่วแล้วก็ไม่มีเงินใช้ นะฮะเหมือนเป็นหนี้เขาทั่วถ้าเราจะพอเข้าใจ นะครับ แล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่าทำให้เจ้าหนี้เนี่ยได้ประโยชน์เสมอเสมอกันไม่แย่งชิงกันเหมือนกับการฟ้องคดีแพ่งทั่วๆไป เพราะจะมีคดีล้มละลายจะมีเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยคอยจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้รวบรวมแล้วก็แบ่งให้กับเจ้าหนี้ทั้งหลาย โดยหลักเกณฑ์และวิธีการที่ได้จะได้บรรยายต่อไปใน ครั้งต่อๆไปนะครับ ส่วนในการดำเนินคดีล้มละลายเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าฟ้องในคดีแพ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า เจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์ฟ้องเป็นคดีแพ่งเพื่อ โจทก์รายเดียวเสียค่าขึ้นศาลแล้ว ต่อมาไม่นำส่งหมายไม่พาเจ้าพนักงานไปส่งหมายซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างคดี ศาลก็จำหน่ายคดี เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร นะก็เป็นเรื่องของโจทก์เท่านั้น แต่ในเรื่องของวิธีพิจารณาคดีล้มละลายเนี่ยนะครับวิธีคิดเนี่ยก็คือว่าพิจารณาเอาความจริง นะฮะเอาความจริงว่าลูกหนี้เนี่ยนะครับหนึ่งมีหนี้สินล้นพ้นตัวไหมมีเหตุอันควรล้มละลายหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นการพิจารณาความจริงเนี่ยบางทีเจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์เนี่ยพอฟ้องคดีไปแล้วเนี่ย มีเจ้าหนี้อยู่ล้านหนึ่ง ลูกหนี้ก็มา รีบเคลียร์หนี้รายนี้เลยนะฮะแค่นี้เจ้าหนี้ไม่สนใจแล้วนะครับแต่กระบวนการล้มละลายต้องดำเนินการต่อไปเพราะว่าการเป็นการพิจารณาเอาความจริงนะเพื่อประโยชน์กับเจ้าหนี้ทั้งหลายที่ไม่ได้เป็นโจทก์ฟ้องคดีด้วย ดังนั้นจึงต้องให้เจ้าหนี้เนี่ยวางประกันค่าใช้จ่ายไว้ ห้าพัน ซึ่ง ห้าพัน อาจจะไม่พอนะครับ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อาจจะร้องขอให้ ศาลเนี่ยสั่งให้เจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์เนี่ยนะครับ วางเงินเพิ่มก็ได้ นะครับ อันนี้คือวางเงินประกันถึงขั้นนี้นะครับ ต่อไป ในคราวหน้านะฮะจะได้พูดถึงหลักเกณฑ์ในการฟ้องคดีล้มละลายของเจ้าหนี้ไม่มีประกันและเจ้าหนี้มีประกัน ในการบรรยายครั้งนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ